อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการ G Rock Gamer นะฮะเออวันนี้พูดเร็วๆหน่อยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมอ่าเอิมเอิมเอิม Power Pamplona นะฮะเป็นเกมแบบออกแนวคลาสสิกนะฮะเป็นเกมที่ผมชอบเล่นมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับผมเอ้ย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 กระทิงไล่โอเคอ่านะฮะเกมนี้ก็คือมันให้วิ่งหนีตัวละครนะฮะก็คือว่ามันจะมีตัวละครให้เราวิ่งหนีนั่นเองนะฮะ เอ้ยเดียวซึ่งเกมนี้ยากยากยากนิดนึงนะฮะ <laughs> ยึดเคกระถางดอกไม้เอ้ยไม่ใช่ร้านขายดอกไม้ กระโดดข้ามไปโอ้โหกระทิงเอ้ยมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมึงไปกินกินข้าวไปฮะมึงตอนเช้ามึงกินข้าวเนี่ยแล้วมึงแดกขี้แทนข้าวไอ้สัตว์โอ้โหไอ้คนมึงก็ชุลมุนมากมึงมีที่เดินเหรอหลบไปเลยกูแจ้งตำรวจแม่งเลยเนี่ย ปากกระทิงมึงก็เขาแหลมนักโอ้โห มึงไปมึงไปขวิดใครมาบ้างเนี่ยฮะมึงขวิดคนมันบาปรู้ปะเนี่ยมึงมาไล่คนมึงมึงไปไล่ในสนามสิครับผมเย็ดเค กระทิงไม่โง่เนาะอยู่ดีก็มาไล่ผมผมนี่เป็นแชมป์วิ่งระดับระดับหมู่บ้านนะเนี่ย <laughs> เห็นไหมบอกแล้ว เออไอ้เฮียนี่มึงก็แบบอืมเฮ้ยไปเยอรมันเยอรมันตะวันแดงเว้ย มาเยอรมันเว้ย เทศกาลกินเบียร์ให้มันให้หนีใครเนี่ยอ๋อให้หนีสาวถือเบียร์ไอ้เหี้ยอืมเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เย็ดเคโอ้ถังอะไรวะเนี่ย ถังไวน์ป่ะถังเบียร์เออเขาเจ้าหมักเบียร์ไว้ฮะบนถังเนี่ยมึงก็ตั้งมาสูงซะเหลือเกินเกมมึงสมจริงมากเลยกูเหยียบมึงไม่เห็นตกไอ้เอี้ยนิดนึงโอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้ทั่วไอ้แก้วใส่เบียร์ทิมด่ากูแล้วเมื่อกี้ <laughs> ไอ้เหี้ยเคมึงแบบถือเบียร์วิ่งไล่กูเบียร์มึงไม่หกเลยใช่ไหมเนี่ยอือหือเกมสมจริงมากเลยนะฮะ <laughs> เอ้ยเย็ดเคผ่านโอ้โหง่ายจังอ่ะเออว่ะง่ายสัสๆอ่ะ เฮ้ยไป เฮ้ยมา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 แล้วมาแล้ว ปึ๊บโอ้โหครับใครไล่ครับเนี่ยโอ้โหนักเจ็ตสกีไล่ฮะ นักเจ็ตสกีไล่ครับโอ้โหกระโดดโดดโดดนี่ข้ามภูเขาหิมาลัยข้ามช่องแคบยิบลอนตาทะเลเมดิเตอร์เรเนียไอ้เหี้ยพริกยี่จี้สามมิลไอ้เหี้ยโอ้โหโดนไปสามมิล นิดเดียว เย็ดเค ข้ามป่าหิมะ อ้าวไม่หิมพานต์นิดเดียวอีสองมิลเหี้ย หิมพานต์อีกแล้ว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 โอ้ยไต่ท่อครับลิงไต่ไอ้ไอ้ใครไต่ท่อมาเนี่ยโอ้โหลีลาใช้ได้เลยน้องเอ้ยตกผาหิมพานต์เอ้ยสามมิลโอ้โห โดนหินครับโดนหิน มีอะไรหินโอ้โหหิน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 กระโดดโดดแล้วก็เอ้ยท่อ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  มีไหมไอ้มีอีกไหมมาดิมาดีมีอีกหินไอสัตว์ท่อครับ มึงไล่กูไม่ทันหรอกไอ้มึงไปฝึกใหม่ไปกูเป็นแชมป์ระดับภูเขาหิมาลัยแล้วเย็ดเคผ่านครับผมห้าสิบเจ็ดวิฮะแม่งหอบครับผมเดี๋ยวพักกินน้ำแป๊บนึง อ่าไปที่ไหนดีเนี่ย มาไปสวีเดนแล้วกันเฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อ่าน้ำพุร้อนอะฮอนเซนเออฮอนเซน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครใครไล่กู เมื่อกี้เอ้ยไอ้อ้วนไอ้เหี้ยอ้วนไอ้เหี้ย ไอ้อ้วนแม่งไล่กู โอ้โหอ้วนเพียบครับอ้วนเพียบโอ้โหเด้ง เด้ง เฮ้ยเฮ้ยด่านนี้ง่ายนะฮะโอ้โหเหยียบพุงไอ้อ้วนมึงไม่คิดจะตื่นเลยไหมเนี่ย มาหนีครับหนีหนี ด่านนี้ง่ายๆครับไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวไอ้เหี้ยมึงจะตามกูไอ้เหี้ยตกไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้อ้วนเหยียดเคแม่งโดนบีบคอไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ยมึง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 จำไว้กูมาล้างแค้นมึงไอ้อ้วนมึงวิ่งเร็วได้ไงวะแม่งดูพุงมันดิไอ้สัตว์หนักเกือบล้านกิโลมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ยโดดไม่ทันอือหือไอ้อ้วนเอ้ยตามึงก็ตีบซะเหลือเกิน มาจัดไป ไม่มีวันท้อถอยเว้ย มาเอาเหี้ย มาไอ้เหี้ยโดน โดนแล้วโดนแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องใจเย็นตรงนี้ต้องใจเย็นต้องใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ยโดนนิดเดียว เออมึงค้างอยู่นั้นไอ้สัตว์เอ้ยเบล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  โอ้โหดูท่าวิ่งมันไอ้ดูท่ากระโดดมันโอ้ย มึงเอาอะไรส่วนเอาอะไรคิดโอ้โหไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนเด้งไอ้เหี้ยเด้งไอ้สัตว์เอ้ย อืมมึงมาได้ไงเนี่ยสอง หนึ่ง go มา let it go ครับ let it go ไอ้เหี้ยนี่มึงกูไม่ร้องแล้วไอ้สัตว์กูต้องการสมาธิไอ้เหี้ยนี่เดียวนิดเดียว นิดเดียวไอ้เหี้ยนิดเดียวไอ้เหี้ย เอ้ย เหยียดเค เฮ้ยมึงเต้นระบำชาวเกาะเลยมึงไปฮาวายไปไอ้สัตว์อันนี้มันคอนเซน เฮ้ยนิดเดียวครับนิดเดียวครับนิดเดียวครับ เด้งไปครับโดด เต็บสองนี่เต็บเมฟ เต็บเมฟครับเต็บเมฟโหน้ำร้อนลวกดากครับ เย็ดเค เฮ้ยตัวนี้ไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วครับตกดีครับ ไอ้เหี้ยนิดเดียวเฮ้ยโง่ไอ้โง่เอ้ยเย็ดเค นี่เป็นไง โอ้โหสี่สิบเอ็ดวิ อ่าฮะอ่าฮะ เป็นไงครับเป็นไงครับโอ้โห ต่อไปไปสเปนนะฮะด่านสุดท้ายแล้ว หนีบวกกระทิงนั่นแหละ ไอตัวเดิมไอตัวเดิมปะวะ ไอ้ไอ้ตัวเดิมโอ้มึงยังไม่เข็ดใช่ไหมมึงจำได้ปะเนี่ยครูเป็นใครเนี่ยกูเป็นแชมป์วิ่งมาราธอนระดับครอบครัวนะเออไอ้เหี้ยมึงนี่มีการ มือมองฟ้าด้วยไอ้เหี้ยมึงไอ้เจ้าเดิมปะเนี่ยฮะเจ้าเดิมปะมึงวิ่งอยู่กูอย่างงี้มึงไม่ไม่ไม่เคยเหนื่อยใช่ปะเนี่ย บวกกระทิงมึงก็ไม่เคยเข็ดโอ้ยวิ่งขวิดคนไปทั่วไอ้บาปหนามึงจะตกนรกรู้ปะเนี่ยพระพุทธเจ้าเขาสอนไว้นะฮะว่าห้ามลักฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกูเลยไม่อยากฆ่ากูเลยต้องหนีแทนเข้าใจไหมไอ้กระทิงเหี้ยไอ้เหี้ยหรือกระทิงปะไอ้กระทิงไอ้เหี้ยกระทิงไม่ใช่ไอ้ควายกระทิงไอ้ไอ้กระทิงนั่นแหละ จะจะผ่านแล้วจะผ่านแล้วเยสเข้าตรงนี้แล้วครับไอ้เหี้ยนิดเดียวสามมิลกระทิงมึงโง่ไปแล้วกระทิงมึงยังไงมึงก็สู้คนไม่ได้เว้ย ไอ้เหี้ยกระทิงมึงยังไงมึงจะเข้าเวทีชัยชนะ เยสเค เรียบร้อยโอ้โหยิ้มมึงมึงยิ้มยิ้ม ไม่เคยเห็นคนชนะเหลือเหี้ย นะฮะผมวันนี้ก็ ผ่านมาได้นะฮะลองเล่นดูนะครับขอทวนชื่อเกมอีกครั้งหนึ่งชื่อเกมว่า Power Pamplona นะฮะเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ อาร์ ไอ วี ดอท คอม นั่นเองนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะคลิปนี้ก็จะมา เอ้ยเดี๋ยวผมขอบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้มาแคสกากๆนะฮะผมจะมาย้อนหลังความรู้สึกตั้งแต่ผมอยู่ประถมนะฮะผมก็เล่นเกมนี้กับเพื่อนนะฮะ ซึ่งเกมนี้มันก็ มีมานานแล้วนะครับผม ยังไงก็ลองลองไปเล่นกันดูนะฮะ ส่วนมากเล่นแบบมันต้องใช้อารมณ์นิดนึงนะฮะ เล่นอยู่สองปุ่มนั่นเองนะฮะก็คือเอ้ยไม่ไม่เราเล่นแค่ ลูกศรนะครับผม อ่าลองเล่นกันดูนะครับมันไม่ใช่น้อยนะฮะเกมภาพอย่างนี้แต่ก็มันไม่ใช่น้อยนะครับผมฝากไปด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามาชมกันด้วยนะฮะ ไปแล้วสวัสดีครับ